ที่ตอนนี้เราก็ปอกหน่อไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยได้มาประมาณนี้ค่ะเนี่ย เคล้าเกลือนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ได้หน่อไม้มาจากสวนเรียบร้อย ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ได้หน่ออ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณครูก็มีโปรแกรมว่าคุณครูจะทำเป็นหน่อไม้ดองทานค่ะ ปีที่แล้วไม่มีนะคะ เพราะว่าฝนตกไม่ตรงแล้วก็ กอไผ่เลี้ยงของครูเนี่ยไม่ออกหน่อให้คุณครูเห็นเลยนะคะ ปีนี้โชคดีมากเลย ได้มาแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ แต่ก็กำลังมีหน่อนะคะ ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วง หน่อไม้ก็คงจะแตกหน่อเยอะนะคะ ตอนนี้เราได้แค่นี้เราเอามาทำหน่อไม้ดองทานกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยหน่อสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกนะคะ ปอกเอาแต่อ่อนๆนะคะ อันนี้จะแข็งคุณครูก็จะเอาอ่อนๆนะคะเนี่ย ตรงข้อไม่เอานะคะตรงข้อไม่เอาทิ้งไป ค่ะปลายนี้ก็ไม่เอาได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็มาฝานเลยค่ะ ฝานบางๆก็ได้หนาๆก็ได้นะคะ ระวังมือนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีดจะคมเราก็ฝาน เนี่ยประมาณนี้ หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย คุณครูปอกมาแล้ว เนี่ยค่ะฝานไป เนี่ย ก็อันนี้ก็เราก็จะเอาในส่วนที่ แข็งออกนะคะแล้วก็จะเอาแต่อ่อนๆเราทำทานเองนะคะ ก็ เอาอ่อนๆจะได้ทานแบบมีความสุขนะคะ ปีนี้ได้ทานหน่อไม้ดองในสวนตัวเองแล้วนะคะ ปีที่แล้วไม่ได้เลย ไม่ออกหน่อค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เราก็ ฝานเป็นแผ่นเป็นแผ่น ไม่หนาเกินไม่บางเกินนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอ ฝานหน่อไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน่อไม้คุณครูปอกแล้วก็ฝานเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะทำขั้นตอนต่อไปนี่ค่ะ คุณครูใช้เกลือเม็ดนะคะเกลือเม็ดคุณครูก็จะโรยค่ะโรย เนี่ยค่ะ โรยลงไปคุณครูโรยหมดเลยนี่ค่ะ เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ค่ะเนี่ยครูก็จะเคล้า เกลือนะคะเนี่ยค่ะ เกลือเขาจะนอนกองหน่อยนะคะ ก็ ยกเขาขึ้นมาหน่อย สูงๆเพื่อให้เกลือนั้นเข้าไป เกลือจะอยู่ด้านล่างเยอะนะคะ
หลังจากนั้นนะคะคุณครูก็จะเอาน้ำเปล่าสะอาดเทลงไปให้ท่วมกับหน่อไม้ที่เราหมักเกลือเอาไว้เพราะว่าถ้าไม่ท่วมแล้วเดี๋ยวหน่อไม้จะดำทิ้งเอาไว้1คืนค่ะ ตอนเช้านะคะคุณครูก็จะเอาหน่อไม้ที่เราแช่เกลือเอาไว้นั้นมาล้างให้สะอาดหลายๆครั้งนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ใส่ขวดที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะก็ใส่พอเต็มนะคะไม่ต้องอัดแน่นมากเพราะว่าเราจะต้องใส่น้ำเกลือลงไปอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราก็
ไม่ต้องให้
ใส่ลงไปในขวดมากนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำเกลือที่คุณครูผสมเอาไว้แล้วนั้นเทลงไปในขวดนะคะเทให้ท่วม
แน่น
ขวดนะคะเพราะว่าถ้าไม่ท่วมแล้วเอาไว้นานๆแล้วหน่อไม้ที่เรา ทิ้งเอาไว้นั้นจะดำค่ะคุณครูก็เทไปจน ครบเลยนะคะเพื่อนๆมาดูนะคะว่าน้ำเกลือที่คุณครูผสมไว้นั้นไม่เค็มมากแต่ก็ไม่อ่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหน่อไม้ของคุณครูจะเสียนะคะตอนนี้คุณครูก็เท ลงไปในขวดโหลด้วยนะคะเพราะว่าขวดเล็กคุณครูไม่พอคุณครูก็เลย ใส่ขวดโหลเพิ่มนะคะค่ะตอนนี้ก็ใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิคะสวยงามมากเลยหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณครูก็จะปิดฝาค่ะ ปิดนั้นไม่ต้องปิดให้ฝาแน่นมากนะคะ พอเราปิดได้สักวันหนึ่งเราก็มาขยายฝาขวดด้วยนะคะเพื่อให้อากาศเขาเข้าสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเรามาดูสิคะว่าหน่อไม้สวนของคุณครูได้แล้วค่ะเก็บเอาไว้ทานนานๆเราจะมาคิดเมนูต่อไปนะคะในอีก2สัปดาห์ค่ะ